สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วครับ ภาพมุมสูง วัดสระกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้เล่นติดกับรางรถไฟเลยครับ อันนี้ช่างเชียนไดนาโมกับกองทูกำลัง ติดตั้งไฟครับ พา แอล อี ดี กับบีม เมื่อไหร่รับโทรศัพท์แล้วเนาะเมื่อกี้น่ะเนาะยี่ได้รู้ว่าการทำงานของเขามันชิวขนาดไหนเออ
หรือว่าเป็นงานที่ว่าแบบงานพื้น
โอ้โหคุย พื้นหาอะไรอยู่บนฟ้า
ๆนี่ นี่ นี่ <laughs> นี่ผมนี่ผมไม่กล้าลงไปข้างล่างเลยนะกลัวเปียก
ทำไมถึงเปียก
โดนสาด
อ๋อ
นอนอิ่มวันนี้นอนมาเยอะ
เออ เอ้ยได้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 
เองจะโดนก้อนหินนะ
เออแสดงแสดงมุงนี้ผ่าน
เอาเบอร์เก้าเองมา จะกิน ไหนอ่ะเอาเบอร์เก้าเองมา วันที่ข้าจะจากเองไป
เมื่อวานผมทิ้งไว้ผมนึกว่าพี่จะเสียบให้ผมก็นึก
เออ
พี่ก็คิดว่าผมจะเสียบใช่ไหม
แล้วก็ไฟข้างบนไม่มีใครเสียบใช่ไหม อ่ามันก็เป็นหน้าที่ของคน
อ่าแท่งน้ำใหญ่กว่าจังหวัดอีกครับ อุทุมพร
มองว่าสาหนามหาไฟมันก็ติดแล้ว
เบิ่งดูพี่น้อง โอ้ล่ะ
เพราะว่ากูเป็นประจำกูไม่ค่อยเสียบอ่ะเพราะว่ากูกินไปแล้วกัน
เออ
อันนั้นนะอันนั้นเดี๋ยวทีหลัง อันนั้นเดี๋ยวพี่เจนแกเดินให้
อันนี้ยืนด้วยการ ดึงเสียกแล้วครับแต่ก่อนน่ะยืนส่งกัน นี่ครับระบบอันไหนได้แล้วก็เปิดร้องได้เลยครับ
นี่
อ่า
เป็นวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้น
นั่นไปเรียบร้อยแล้วครับ
คนที่ผมมีประสบการณ์นี้เฮ็ดบ่ได้
เจาะอันนี้ก็
แต่ว่าผมผมเก่งผมก็เลยเฮ็ดได้
<laughs> ได้อาจารย์ดีมีใช้ไปกว่าครึ่ง โอ้แต่วัดใหญ่ครับวัดใหญ่เลย ตัวอำเภอก็ที่ไปครับพี่ครับ ว้ายมื้อนี้เดือนหงายเป็นตาหมานบ่เนาะ รถเราจอดอยู่พุ่นล่ะครับในในพุ่นล่ะเบิดอะ ห้องน้ำห้องท่าสะดวกครับโอ้เพิ่นจัดงานแบบ สุดยอดเลยมืออาชีพเลยครับห้องน้ำเต็มเลยเต็มวัดเลยน่ะ แล้วน้ำก็ไหลดีทุกหม้องครับ แสดงว่าการเตรียมการเตรียมงานบ่ธรรมดาครับ อ้าวขนาดว่าเล่นศรีสะเกษเราทะเลสาบเราก็ยังมีให้เห็นอยู่เดะล่ะ ครับที่พาพี่น้องขึ้นมามุมสูงมื้อนี้ ไฟฟืนเราก็แล้วเร็วครับเวทีเราก็แล้วเร็ว วันนี้ก็ไปหาหนูอยู่ หมายเด็ดเราอยู่หม้องพี้ครับ ป่าธูปนะครับ อยู่ป่านั่นน่ะ ม่วนอีหลีครับแต่ฮอยคนหากัน ไอ้ช่างเชียนเนี่ยไปฝั่งพู้นครับแถบพู้น ก็สะอาดสะอ้านดีครับพี่น้องบ่นั่น บ่ได้สกปรกบ่ได้อิหยังน่ารังเกียจครับ ร่องไร่ร่องสวน ก็กัดหญ้ากัดคาดีอยู่ ครับ มันมีสระอยู่ในนั้นครับ มันไปหากัดหอยกัดปูอยู่ในในนั้นอยู่ มีสองสระยาวยาวอยู่ครับ เป็นป่าดีอยู่ครับ ถ้าเป็นหม้องขยะหม้องนั่นเลยก็โอ้บ่บ่กล้ากินครับ นี่ถือว่าอยู่ในป่าอยู่ดีอยู่ครับ กินหอยกินปูกินปลาดีอยู่ ถ้าบ่มีอิหยังผิดพลาดเนี่ย ที่ผมพาขึ้นมานี่คือ สิพาพี่น้องมาเบิ่ง มิติใหม่ของมุมสูงครับ ตามที่ search เบิ่งใน Google หว่างใดนี่ รถไฟที่มาตอน สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีครับ จะถึงสถานี อยู่อุทุมพรพิสัยครับ เพื่อมุ่งหน้าเข้าศรีสะเกษพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วเบอร์ โอ้ มาก่อนเวลาเนี่ยเนี่ยเจ้าอ่ะ มาก่อนเวลาอยู่สองสามนาทีพี่น้อง โอ้ครับไปแล้วครับ แต่รถผมไม่รู้ว่าเพิ่นใช้ความเร็วเท่าใดนะแต่ อ่าเวลาตามเวลาที่บอกไว้ก็คือ มาฮอดนี่สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีแล้วก็ที่เดินทางจากนี่ออกไปฮอดศรีสะเกษนั่น สิบหก เอ้ยสิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับใช้เวลายี่สิบนาทีพี่น้อง หม้องที่เพิ่นบีบ แต่อันนั้นเป็นอันนั้นครับเป็นทางข้ามรถไฟพี่น้องหม้องตลาดอ่ะ ครับที่พวกผมข้ามไปบ้านด่านแล้วมั้งน่ะ ครับหม้องไอ้ถนนต้นตาลนะครับ เออไปแล้วโอ้มาตรงตามนัดเลยครับเพราะว่าเบิ่งเวลาแล้วก็เลยขึ้นมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งรอเบิ่งว่ามันติแม่นคือจั่งว่าบ่ซั้นดอกแม่นอีหลีพี่น้องครับ
ภารกิจสำเร็จป่ะ
ภารกิจแม่นภารกิจสำเร็จแล้วเออตั้งใจจั่งใดให้มันได้จั่งซั้นเด้อเว้ยตั้งใจไว้ได้หนูจักสามสี่ตัวก็ให้มันได้นะมื้อวานนี่โอ้บ่คิดว่าสิได้หลายปานนั้น
เมื่อวานนี้ได้สามสี่อยู่แต่ว่าตัวหายไปตัวนึง
อ้าย
ครับผมโอ้ไปข้างล่างด้วยเอามันมือมือปิดเลยโอ้โหโอ้โห
ตะเว็นตกดินแล้วครับที่บ่ยอมถ่ายตอนตะวันชิงภพนั่นว่าสิรอเวลารถไฟนี่แหละพี่น้องมันสิเป็นคือจั่งว่าบ่น้อแม่นอีหลีครับโอ้ดีใจดีใจดีใจอยากมีโอกาสขึ้นรถไฟจักเที่ยเด้ชัยภูมิก็มีรถไฟอยู่ครับมันหักอยู่อำเภอจตุรัสพู้นล่ะครับบ่มีโอกาสได้ขึ้นเลยเพราะผมอยู่ในเมืองเนาะทางรถไฟบ่ได้ผ่านในเมืองครับผ่านจตุรัสไปเนินสง่าครับออกอ่าบ้านเหลื่อมโคราชออกบ้านเหลื่อมออกแก่งขามไปพู้นว้าครับแล้วก็ไปทางเมืองพลพู้นล่ะมั้งครับขอนแก่นครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ